สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม วงล้อที่ผมสานเสร็จนะครับ ซี่ลวดก็184นะครับ จับ6นะครับ นี่นะครับ มันจะเลอะๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ นี่ครับ มาดูล้อหลังมันครับ ล้อหลังก็ ซี่ลวดเป็น157นะครับ นี่สารสีนะครับ ไอ้วงล้อสีอันนี้ที่ผมซื้อมานะครับ มันสีมันจะหนาหน่อยนะครับ มันทำให้เกลียวมันโผล่นะครับ 2-3 เกลียวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเกลียว ซี่ลวดจะโผล่หน่อยนะครับ ถ้าเป็นวงล้อสีธรรมดาพวก D-Max อะไรเงี้ยครับ บอนไซอะไรเงี้ยมันจะไม่โผล่นะครับ แต่นี่มันเป็นของ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็นอะไร Infinity นะครับ นี่ครับ เครื่องหมายเลข8นะครับ นี่ครับ เกลียวก็จะโผล่ประมาณนี้ ประมาณนึงนะครับ สองสามเกลียวครับ นี่ผมก็ เพิ่งขึ้นนะครับ ครั้งแรกนะครับ ลองสานดูนะครับ ก็เลยซื้อเครื่องมา เครื่องสานจาก Lazada นะครับ มาลองขึ้นดูนะครับ ทดลองใส่รถตัวเองก่อนนะครับ เราจะเอาไปวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะได้ศูนย์ป่ะครับ ต้องทดลองก่อนนะครับ เผื่อมันจะคายอะไรเงี้ยครับ เผื่อเราทำให้ลูกค้า ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่า จะ นั่นหรือเปล่าครับ แต่ต้องลองดูครับ ผมก็ดูใน YouTube เอานะครับ แล้วก็มาสานนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดติดตามของผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ